กกต.นะครับก็บอกว่าเหตุที่ไม่สามารถประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสวใน 19 จังหวัดได้เพราะว่ามีเรื่องร้องเรียนโดยคาดว่าจะสามารถพิจารณาได้ไม่เกิน 29 เมษายนขณะที่นายกรัฐมนตรีโพสต์เฟซบุ๊กเรียกร้องศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาคดีด้วยความเป็นธรรมอยู่บนหลักไม่ก้าวก่ายอำนาจหน้าที่ของฝ่ายบริหารและนิติบัญญัติ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับได้โพสต์ ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวระบุว่าจากการที่ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ในการรับคำร้องกรณีที่นายไพบูลย์นิติตะวันสวสรรหาและคณะยื่นเรื่องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของตนเองกรณีการโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีขอให้องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบริหารโดยยึดหลักการและหน้าที่ตามขอบเขตที่รัฐธรรมนูญกำหนดโดยไม่ก้าวก่ายอำนาจหน้าที่ฝ่ายบริหารและนิติบัญญัติและต้องไม่สร้างความแตกแยกในสังคมด้วยการดำเนินการใดๆในลักษณะ2มาตรฐานอีกทั้งการวินิจฉัยให้รัฐบาลซึ่งสิ้นสภาพตามรัฐธรรมนูญเนื่องจากการยุบสภาและต้องรักษาการตามรัฐธรรมนูญสามารถทำได้หรือไม่ส่วนการรับรองผลที่ยังไม่ถึง95%ในการเลือกตั้งสวนายสมชัยศรีสุทธิยากรกกต.ด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งเปิดเผยว่าสาเหตุที่กกต.ยังไม่สามารถประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาใน 19 จังหวัดเนื่องจากบุคคลที่ได้รับคะแนนสูงสุดมีเรื่องร้องคัดค้านการเลือกตั้งเข้ามาซึ่งกกต.จังหวัดจะต้องสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงก่อนส่งมาให้กกต.กลางพิจารณาโดยคาดว่ากกต.จะสามารถประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสวที่เหลือได้ช้าที่สุดไม่เกิน 29 เมษายนนี้แต่เชื่อว่าจะไม่ทันการเปิดประชุมวุฒิสภานัดแรก 18 เมษายนอย่างแน่นอน